ตึบตึบตึบฮัลโหลสวัสดีครับผมเป็นโดมเกมเมอร์โดม channel โดมทีดี channel ครับ มาเอาชีวิตรอดกันตอนติดเกาะนะครับผมได้สร้างตรงนู้นครับเป็น spawn monster แล้วมันจะเกิดไม่เกิดไม่รู้ละ เนาะ ครับผมก็ได้ขยายนิดหน่อยนะครับ ขยายนิดหน่อยแล้วเนาะโอเคตรงนู้นก็เป็นฟาร์มข้าวแล้วก็ฟาร์มอะไรก็เป็นอาหารส่วนเกินนะครับส่วนหนึ่งนะครับผม โอเคที่ณจุดนี้ผมจะวางตัวก่อนผมใช้ mod แสงเงานะครับรีวิว mod แป้งตรงนี้เลยก็ได้โอเค นะครับผม mod แสงเงาไปครับ 0.16.0 หรือ 0.15.9 นะครับผมเป็น ลองเล่นนะครับ เล่น cast เกมแหลกทันทีเลยครับ พิมพ์เอาของก่อน จอบิ๊กแอดครับ เคมือไม่ขึ้นครับรูปมือไม่ขึ้น bug แล้วครับ bug แล้วนะครับ มัน bug แล้วครับ โอเคครับผม มัน bug ครับช่วงนี้โอเคเป็นไรไม่รู้ cast เกมเลยมือ bug ทุกทีนะครับมือมัน bug นะฮะ ก็มันจะมาเล่นเอาชีวิตรอดแบบแหลกๆแล้วก็ค้างเลยโอเคแหลกๆ ขยับไปขยับไปแป๊บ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 หนึ่งโอ้ยชิบหาย กูจะทำอะไรได้เนี่ยฮะ โอเคจะทำการ ครับทำการฟาร์มหินต่อครับ ปึ๊บ โอเคป่ะ ครับหิน แหลกหน่อยหนึ่งนะฮะ แตกแล้วเหรอ โอเคบล็อกแตกแล้ว ฝนตก แม่มุงเกิดแล้วยิบหายโอ้โหสุดยอดเลย มี spawn mob spawn มอมเบอร์ มันว่ายน้ำได้เนี่ยว่ะไอชิบหายกูลืมอะไรบางอย่าง นั่นไงมันว่ายมาแล้วมันเห็นเราแล้วไอชิบหายแล้วไง โต๊ะคาบอยู่ตรงนู้นด้วย โอ้มันไม่เห็นแล้วมันไม่เห็นเราครับ โอเค spawn ซอมบี้ spawn monster เราเกิดแล้วนะแต่เราลืมแอม เนาะ เจ็บแน่เลย กูคาบของก่อนนะชิบหาย ให้กูคาบก่อนได้ไหมอ้า กูแหงมันแล้วมันยิ่งแหลกอยู่ โอ้ยเหี้ยมันยิ่งแหลกอยู่ แม่งเกิดไปไม่รู้ตัวเลย โอเค แป๊บขอแยกเคลียร์ก่อนนะอ้าว นี่แหละนี่แหละเข้ามาสิเข้ามาเข้ามากูท็อตด้วยกูตีด้วยกูตีมึง กูตีมึงเอาได้แล้ว เอาสักกูหิวเลยชิบหาย เกิดอีกแล้วมัมนุ่งเกิดอีกแล้ว เดี๋ยวนะ โอ้โดนพิษโอ้ตาย ตายโอ้ไม่ตายนะครับโดนพิษ กูคาบดาบก่อน เร็วๆๆคาบดาบคาบดาบเร็วๆๆโอ้ไม่มีอาวุธเลยชิบหายโอเค monster เกิดในเกาะเราแล้วนะครับตอนนี้ เราจะเดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้ค่อยทำกำแพงอ้อมนะครับช่วงนี้ก็ หาจังหวะก่อนจังหวะตีมันก่อนตีมันก่อนตีมัน ตีมันก่อนตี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 แล้วตีแล้วตึงตีหนึ่งครับ มึงเข้ามามาเข้ามาเดี๋ยวไม่ได้ของจะ ได้นอนก่อนนะครับ โอ้โห โอ้ยเหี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 ้ยอ้าตายเลยของทั้งหมดของกู โอ้ยชิบหายนอนก่อนดีกว่า นอนดีกว่า นอนเถอะนอนเถอะ กดนอนกดนอนดิ มึงมาเกิดใกล้กูมากเกินไปแล้ว โอ้ ไม้นะครับไม้เราเสียไปแล้วนะครับดาบเราเสียไปแล้ว โอเคเราขออนุญาตไปเอาหินนะครับมาทำอันนี้เพิ่มก่อนดีกว่า ลืมทำกำแพงอ๋อมาชิบหายแล้วไง มันไม่ นะลืมเยยนะครับ นึกว่าน้ำกรดนะครับ โอ้ my god ตายเลยกู โอ้ตายแล้วตายแล้วนะครับ แหลกไปหนึ่งฮะ แหลกมากเลยตอนนี้ไม่ได้แหลกแหลกมากเลย ครับไม่บันทึกไม่แหลกเนาะแต่บันทึกเสือกแหลกนะครับ เอาหินก่อน เอาหินก่อน โอ้จะลื่นก็ลื่นจะกระตุกก็กระตุก ขออนุญาตทำดาบก่อนนะฮะ จะบิ๊กแอด ต้องเตรียมของให้พร้อม โอเคครับนี่คือเวอร์ชัน 0.16.0 นะเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ ที่เพิ่งมาที่ผมเคยรีวิวไปนะฮะ ขออนุญาตอ้อมก่อนอ้อมก่อนนะครับ เราจะเป็นต้องอ้อมไว้ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งครับผมขออนุญาต อ้อมก่อน อ้อมก่อนนะครับแอมก่อนนะครับแอมก่อนนะครับผม มันยากอย่างนี้แหละฮะ โอ้ my god นะ นี่คือ part ที่2นะครับเป็น part ที่2ครับเอาชีวิตรอด ในเกาะสี่เหลี่ยมแห่งนี้นะฮะ โอเค โอเคครับเราก็แอมเกือบเสร็จนะครับแต่ไม่เป็นไรมันคงไม่โง่ มันคงไม่ฉลาด มันคงไม่ฉลาด เดินน้ำมาหรอกเนาะ มันนี่แหละโอเคปะก่อนปึ๊บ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 หนักมากเลยลุงเรียนลงไอ้เจ้าแพ็กแสงเงาของไมค์ครับ 0.16.0 นะครับเป็นไอ้เจ้าแพ็กแสงเงานะครับโอ้โหเอาสักกูแหลกเลยนะครับ มาลื่นมันก่อนเลยชิบหาย นะครับ ก็สวยนะสวยดีครับน้ำเกือบสมจริงครับแต่ว่าใบไม้ใบหญ้ามึงไม่กระดิกให้กูเห็นเลยเนี่ย มันแสงเงาตรงไหนวะนะ อยากให้ลิงก์แสงเงาไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมมีคลิปเอาชีวิตรอดไหมครับบิว1นะครับ ลิงก์เป็นลิงก์เลยแหละนะครับ ผมวิธีลงก็ จะสอนดีไหมโอเคน่าจะสอนนะ เดี๋ยวค่อยสอนแล้วกันผมขอเอาชีวิตรอดก่อนนะครับ ส่วนแสงเงา Minecraft 0.6.0 นะครับผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันเนาะท่านผู้ชมทุกท่านนะ โอเค วันนี้มันแหลกมากเลย เราไม่ทำเลยก็โอเค เจอกัน part หน้านะแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ โอเคอย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมโดมเกมเมอร์รวมที่เราลาก่อนสวัสดีครับมันแหลกมากเลยนะครับ โอเคลาไปก่อนสวัสดีครับ